ไม่มีคุณครู อันนี้ห้อง3ทับอะไรลูก อันนี้ห้องอะไรคะ3/2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
28ด้วยซ้ำไป
ครับ 3ทำแฟ้มไม่เสร็จเอ้ยทำบอร์ดไม่เสร็จเหรอ
มันมีน้อย
อันนี้ห้อง2/1 2/1ไม่มีนักเรียน พัดลมเปิด 2/1 2/1
อย่าไปดูหนังครั้งที่แล้วไอ้นั่น นี่เว้ยไม่ง่วง นะ เมื่อวานดูไอ้นี่ทำ
ในโรงไหม ฮะ
พี่ ขอดูจัดห้องหน่อยนะคะ ดูจัดห้องของเขาหน่อยนะ โอ้ห้องนี้โล่งดีเนาะไม่เป็นไรลูก
เมื่อไหร่หนูจะเจอล่ะคะ
เจอแล้วครับ
หนูไม่จัดบอร์ดใช่ไหมคะไม่เห็นมีบอร์ดเลย ข้างนอกเป็นของหนูเหรอ อ๋อหมดเวลานะวันนี้ประเมินแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันเสร็จเดี๋ยวครูจะเขียนลงหน้ากระดานให้เราจะ ในชีตอะ ยกนะ ป่วยแล้ว